หุ่นเหรอ พี่ขอจูบหน่อยนะจ๊ะ ลุกขึ้นมาจ้ะเบลยี <laughs> ไม่ต้องเขินหรอก นั่งดีๆ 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 ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ นั่งดีๆ นะ พี่รักเลยนะ ขอจูบนะจ๊ะ
มึงดูดิ ใครนั่งจะตกเตียงก่อนไปเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม ไม่จูบเลย
หายไป กูอาบน้ำหลายเที่ยวแล้วเนี่ย
เบลยี อย่าแกล้งเลย ลุกขึ้นมาสิ เบลยี ลุกขึ้นมาคุยกับพี่ก่อนดีๆ เบลยี ลุกขึ้นมา เร็ว เบลยี เบลยีตายแล้ว เบลยี อย่าแกล้งพี่นะ พี่รู้ว่าเธอแกล้งฉัน เธอคิดว่าเธอทำแบบนี้เนี่ย เธอจะรอดพ้นฉันไปได้เหรอ <laughs> เธอคิดผิดแล้วเบลยี เพราะฉันตั้งใจแล้วว่าฉันจะแต่งงานกับเธอเบลยี และฉันก็เลือกเธอมาเป็นคู่ฉัน เพราะฉะนั้น ถ้าเธอไม่ลุกมาคุยกับฉันดีๆ ฉันชัยสุริยะ ก็จะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอนี่แหละ เบลยี
ไอ้ตัววัวเฉียดโมะไปนิดเดียว